สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยสภาพงามๆนางฟ้า 1 คันนะครับ กับ Mazda 2 นะครับ ตัวนี้ 4 ประตู Auto Airbag ABS ตัวท็อปปี 2010 นะครับ รถสวยครับ ไม่เคยชนเลยครับ คันนี้ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ Mazda 2 4 ประตูเครื่อง 1,500 ครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ ราคาสดเปิดไป 185,000 บาทนะครับ ใครจะผ่อนก็ 3,000 โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ยาวด้วย 6 ปีครับ เช็คชมดูรถทดลองขับมินบุรีครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รอรับรถเช็ครถที่หน้าบ้านได้เลยครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง สมบูรณ์ขับนิ่มครับคันนี้ นี่นะครับ ยางก็ดอกลึกครับ ใช้งานกันได้อีกยาวไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเก็บทำอะไรครับ โดยรวมสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับ ใครที่สนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ รีบพิจารณานะครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับคำนวณและเช็คดูได้ครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ จะเป็นพวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS ครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานใช้งานได้ครบทุก ใครที่ชอบก็ลองชมดูนะครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ ใหม่ๆเลยครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงครับ Mazda 2 4 ประตู ปี 2010 ครับ รถสวยพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงครับ การซ่อมบำรุงดูแลศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนเพจของ Mazda 2 นะครับ มีคนใช้งานรวมตัวอยู่แบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนนะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นในเครื่อง 1,500 ที่น่าใช้นะครับ ด้วยราคาด้วยสภาพกับปี แล้วก็ประวัติชัดมือเดียวป้ายแดงแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบและถูกใจนะครับ พิจารณาดูนะครับว่าจะถูกใจกับงบประมาณ เน้นเลยนะครับ คันนี้เหมาะสำหรับคนที่หารถใช้งานแบบผ่อนชิลๆใช้สบาย ไม่ต้องกังวลค่างวดนะครับ ใช้กันเพลินๆครับ 3,000 กว่าบาทโดยประมาณนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจที่แน่นอนคือเราการันตีโครงสร้างครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่แท้แน่นอนครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ เช็คและชมดูได้นะครับ จะถูกใจหรือเปล่านะครับ ใครไม่มั่นใจดูไม่เป็นเช็คไม่ได้ เราคัดให้เราเช็คให้เราดูแล้วนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์แบบนี้นะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ จัดไปเลยครับ เอาไปใช้งานกันต่อนะครับ เน้นใช้งานเดินทางใกล้ไกลไปได้ทุกเวลา ฝนตกแดดออกก็ไม่เปียกแถมก็ปลอดภัยด้วยครับ การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากครับตัวนี้นำมาฝากแล้วก็เช็คข้อมูลเบื้องต้นมาแล้วนะครับ รถสวยขับนิ่มเงียบครับ ไม่เคยชนครับ คันนี้บอกเลยว่าไม่เคยชน รถสภาพเดิมครับ แค่เปลี่ยนล้อมานิดหน่อยนะครับทำดำมาครับ ก็คงถูกใจสมาชิกที่หารถเน้นใช้งานใครเครดิตดีต้องบอกเลยว่า รอรับรถได้เลยนะครับ สมาชิกอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ท่านจะจัดไฟแนนซ์ก็ส่งเอกสารออนไลน์นะครับ มาจำจดจอง เราก็ส่งทีมไฟแนนซ์ออกไปเซ็นที่บ้านได้ครับ และก็รอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านนะครับ ใครไม่สะดวกเดินทาง ถ้าติดตามช่องนี้อยู่แอดมินก็ต้องบอกเลยว่าแอดมินคัดแล้วเช็คแล้ว มีการันตีโครงสร้าง ไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำหน้าเดิมหลังเดิมท้ายงาม หน้าสวยแบบนี้ก็ต้องถูกใจ คนที่กำลังหา Mazda 2 แน่นอนครับ รถสวยรถเดิมครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อ การันตีการโอนครับ เอกสารครบ ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับ ที่เหลือสมาชิกแค่พิจารณาตามความชอบและความพร้อมนะครับ โดยรวม Mazda 2 เป็นรถที่น่าใช้ครับ ราคากับสภาพกับปีตัวนี้ก็ถือว่าดีงามมากๆนะครับ1ใน100เกรดนั้นได้ครับ สีสันเต็มครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีริ้วรอยหนักให้กังวลครับ ริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ รถมือ 2 ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าจะเอาใหม่เอี่ยม เป๊ะๆทุกจุดก็หายากครับ ต้องเป็นมือหนึ่งเพียงเท่านั้นนะครับ ก็ลองชมดูก่อนนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ขอบคุณครับ